มาชมค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ ดูสิคะชมพู อมเขียวก็มีค่ะ สวยมากเลยนะคะพี่น้องค่ะ ดูสิคะมีแต่งามๆค่ะ นี่กำลังฮิตมากเลยค่ะ หน้าบ้านก็ปลูกนะคะ นี่นะคะพี่น้องค่ะชมเลยค่ะ
ใบด่าง
ดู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 สีนี้ค่ะ พี่น้องค่ะ ดูสีนี้ค่ะเนี่ย สวยนะคะ ว้าว สวยมากเลยค่ะ นี่กำลังฮิตเลยนะคะ พี่น้องค่ะ สวยค่ะ มีแต่สวยๆค่ะพี่น้องค่ะ ดูสิคะ ฮิตมากเลยค่ะตอนนี้ค่ะ พี่น้องชอบสีไหนคะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องทุกท่านทุกคนค่ะ ต้นไม้ใบด่างค่ะ ที่แคนาดาก็กำลังฮิตนะคะ นี่นะคะ ใบด่างสีชมพูก็มีค่ะ มาชมค่ะ ใบด่างสีชมพูก็มีนะคะ นี่นะคะ หลายด่างเลยค่ะ มาดูเลยค่ะ อันก็จะเป็นใบด่าง ต้นพระพุทธรักษาค่ะ ทุกท่านค่ะ นู่นนะคะ ต้นพระพุทธรักษา ดอกสีส้มค่ะ นี่ก็ต้นกล้วยค่ะ ต้นกล้วยใบด่างค่ะ นู่นนะคะ นี่นะคะพิน ก็จะเป็นคล้ายๆต้นข่า ไม่รู้ว่าเป็นต้นอะไรนะคะ ด่างเหมือนกันค่ะ อันนี้ก็ลายด่างค่ะ พี่น้องค่ะ ข้างล่างตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ ต้นอะไรก็ดูเอาค่ะ ชมเอาค่ะ พี่น้องค่ะ ต้นมงคลทั้งนั้นเลยค่ะ เขากำลังฮิต กำลังนิยมมากเลยค่ะ พี่น้องค่ะ ดูสิคะ ด่างเขียว ด่างเหลือง อันนี้ก็ต้นหงอนไก่สีเหลืองค่ะ นั่นนะคะ ต้นมงคลทั้งนั้นเลยค่ะ พี่น้องค่ะ เห็นแล้วว้าวเลยนะคะ นั่นนะคะ เยอะมากเลยค่ะ นี่ก็ฤาษีเหมือนกันค่ะ ต้น ฤาษีเหมือนกันนะคะ นี่ ต้นพระพุทธรักษาใบด่าง ด่าง ด่างแดง ด่างเขียวขาว นี่ก็ด่างแดง แดงเขียวเนาะค่ะ สวยนะคะ อันนี้คล้ายๆต้นข่านะคะ พี่น้องค่ะ แต่ไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าต้นอะไรนะคะ อาจจะเป็นต้นพระพุทธรักษามั้งคะ เป็นใบ ใบเขียวเหลืองนะคะ
พี่น้องด่างนี้ก็มีค่ะ
นี่นะคะอุ้ยสวยมากเลยค่ะดูด่างสวยมากเลยค่ะ
นี่ค่ะพี่น้องค่ะ
ต้นฤาษ
ด่างเยอะด่างเลยีค่ะ ค่ะพี่น้องค่ะด่างชมพูก็มีค่ะ
ดูสิคะว้าว
ว้าวว้าวว้าว ดงด่าง
นี่ก็เขาจัดสวนได้สวยมากเลยค่ะ มีแต่ ด่างหมดเลยค่ะตรงนี้ค่ะ พี่น้องค่ะ นี่นะคะ เขาทำได้สวยงามมากเลยค่ะ
ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่รับชมนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ต้นไม้ลายด่างค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย